สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอการซ่อมปืนฉีดน้ำนะครับ ตัวนี้ วอลลุ่มปรับน้ำหายครับ เวลาปรับน้ำความแรงของน้ำก็ต้องมาปรับแบบนี้ครับ ใช้มือปรับแบบนี้ครับ ซึ่งมันปรับค่อนข้างยากครับ เพราะว่าของเดิมมันจะมีวอลลุ่มปรับน้ำอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่ามันหาย ผมก็เลยจะมาใช้กาว Epoxy Putty ตัวนี้นะครับ เป็นกาวดินน้ำมันมีสองส่วนนะครับ มาผสมกัน ก็เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการซ่อมปืนฉีดน้ำง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาปืนฉีดน้ำเสีย ก็สามารถทำได้ครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มแรกผมจะมาผสมกาว Epoxy ตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมใช้ไปบ้างแล้ว ก็เลยอยู่ในถุงซิปแบบนี้ ผมจะเอามาผสมกันนะครับ นี่อีกส่วนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำการปั้นให้มันเข้ากันนะครับ โดยการบีบอย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆ กาวตัวนี้ดีครับ ผมมีติดบ้านเอาไว้ใช้ได้หลายอย่างเลยครับปั้นให้มันเข้ากันที่สุดครับ พอมันเซตตัวมันก็จะแข็งคล้ายๆกลายเป็นหินเลยครับ มันจะสะดวกกว่ากาวน้ำที่มาผสมกันสองส่วนนะครับ เพราะว่าตัวนู้นจะต้องมาป้ายที่ชิ้นงาน มันจะค่อนข้างเหลว แต่ตัวนี้จะสะดวกกว่านะครับ ปั้นไปเรื่อยๆครับ ปั้นจนเรารู้สึกว่ามันเข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำตัวนี้ครับมาสร้างเป็นวอลลุ่มบิดความแรงของน้ำนะครับ ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันจะเข้ากันดีแล้วนะครับ ตัวนี้ คือผมวางแผนว่าจะ ยัดเข้าไปในรูนี้เลย ยัดเข้าไปในรูนี้โดยใช้แหวนตัวนี้ ลองก่อนครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้แหวนรองตัวนี้ฮะ มันจะหลุดไปฝั่งนู้นได้เลย เนี่ยมันจะหลุดไปบุ๋มไปได้เลยครับ เราก็ต้องใส่แหวนรองตัวนี้ เพื่อให้แหวนนี่ มัน มันติดที่บ่าสีดำนี่ครับ เวลามันไหลมันก็จะไม่หลุดไป ไปฝั่งนู้นนะครับ นี่เริ่มแรกเราก็จะ ปั้นให้มัน พอดีรูก่อนเพื่อให้มันง่ายครับ เราก็ยัดไปในรูนี้ได้เลยครับ กาวตัวนี้ค่อนข้างสะดวกครับ เอายัดฝั่งนี้ด้วยครับ เพราะว่า มันจะมี ตรงกลาง มันอาจจะไม่ทะลุง่ายครับ ยัดให้มัน ซ้ายขวาเพื่อให้มันไปติดกันตรงกลางเองนะครับ ก็ยัดไว้ ลักษณะนี้ ส่วนฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นตัว หัวบิด ไว้ฝั่งนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่แหวนตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เราก็จะมาติดไว้ตรงนี้เลย ตอนนี้มันยังนิ่มอยู่ มันก็ จะดูไม่ค่อย ตัวนี้เราก็ปั้นให้มันมันเหมาะมือครับว่าเอาไว้บิด วอลลุ่มน้ำครับ เดี๋ยวพอกาวมันแข็ง กาวที่เรายัดไปตรงกลางมันก็จะติดกับไอ้หัวตัวนี้นะฮะ มันก็จะทำให้เราปรับแรงดันน้ำของปืนฉีดน้ำตัวนี้ได้ได้สะดวกมากขึ้นนะครับ จากตอนแรกนี่มันต้องใช้เล็บในการไปบิดมันนะครับ ส่วนฝั่งนี้เราก็แต่งให้มันเนียนๆแต่เราต้องระวังไม่ให้มันติดกับขอบสีดำนี่นะครับ เท่านี้ครับก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวตอนกาวเซตตัวแข็งแล้วผมจะมาลองบิดวอลลุ่มน้ำดูนะครับว่ามันจะใช้ดีขนาดไหนนะครับ หลังจากที่เรารอกาวเซตตัวเป็นเวลาหนึ่งคืนนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ จะแข็งคล้ายๆหินเลยครับ เราก็สามารถปรับวอลลุ่มน้ำได้ง่ายขึ้นครับ เป็นวิธีการซ่อมวอลลุ่มปรับแรงดันน้ำง่ายๆครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันได้ครับ กาวตัวนี้ครับมีติดบ้านไว้ เอาไว้ซ่อมได้หลายอย่างครับ ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะเอากาวตัวนี้ไปลองซ่อมปืนฉีดน้ำหรือซ่อมอะไรที่เพื่อนๆอยากจะเอาไปซ่อมก็สามารถเอาไปซ่อมได้ครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าชอบช่วยกดถูกใจ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับ